นี่คือ Kazuki Heritage Collection นะครับ เค ดี สี่สิบเอ็ด ซี ซี ครับ เป็นไม้ Cocobolo ไม้หายาก สวยๆ เท่ๆ all solid ไม้แท้ทั้งตัวนะครับ ไม้น่าจะเป็น European Spruce นะครับ ย้อมสีวินเทจเท่มากครับ ลอง strum คอร์ดดู Picking นะครับ เล่นดีทั้งตีคอร์ดทั้ง picking ครับ และเนี่ยครับกีตาร์โปร่ง Kazuki Heritage นะครับ ไม้ Cocobolo ไม้หายาก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ แถม hard case ด้วยครับผม บ๊ายบายครับ